มาดูวิธีแก้โน้ตบุ๊กขึ้น จอแบบนี้นะครับ no bootable device นะครับ คือ มันเป็นการ สาเหตุเนื่องมาจาก ฐานไบออส เสื่อมสภาพครับ มันจะหลายปี เบื้องต้น เราจะเข้าไปเซตตั้งค่า ในไบออสนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ เราต้องกดปุ่ม power แช่ไว้ก่อน จนกว่าจอมันจะดับครับ แล้วก็ปล่อย ทีนี้ก็ กดปุ่ม power ปุ๊บ แล้วก็มากด เอฟ สอง กดย้ำๆๆโอเค มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดลูกลูกศรครับ ปั๊บมันจะไปอย่างเงี้ย เราก็เลื่อนไปตรง ตรงบูทนะครับ แล้วให้แท็บ สีขาว ให้มันอยู่ช่วงตรงนี้ครับ ยู เอฟ ไอ นะ นี่ครับ แล้วก็กด enter ครั้งหนึ่ง ให้เราเลื่อน เลื่อนมาตอนนี้นะครับ Legacy นะครับ แล้วก็กด enter ปุ๊บ enter ครั้งหนึ่ง ปุ๊บ ครั้งหนึ่ง นี่ครับมันจะเปลี่ยนค่า มาเป็นตัวนี้แล้วครับ ทีนี้ เราก็กด เอฟ สิบ นะครับ เพื่อเป็นการบันทึก ที่เราตั้งค่าไว้ เอฟ สิบ แล้วก็ enter ครับ โอเค รอแป๊บรอแป๊บนึง ดูจะหายไหม นะมาแล้วครับ คือวิธี แก้แก้ไม่ยากครับ ถ้า ถ้าเรามีพื้นฐาน คอมพิวเตอร์หรือเรียนคอมพิวเตอร์มานะครับ เราเราจะรู้ สาเหตุ คือมันเป็นที่ฐานไบออสมันเสื่อมสภาพมันหลายปีนะ ทีนี้เราก็ใช้ ให้ปกติแบบยาวๆนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม